มีหลายคนให้ลุงอ้วนไปหาว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบไหนกันแน่ วันนี้เลยลุงเลยหาข้อมูลว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบไหนกันแน่ มาดูว่าน้องอิ๋งเป็นคนแบบไหนหนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ การศึกษาน้อย ยังไม่จบม สี่ เลยเนาะเรียนกศนจบม สาม แล้วก็มาร้องเพลงแล้วแต่โทษ ความรู้โคตรเยอะจริงไหม ความรู้เรื่องวิชาหากินโคตรเยอะ ประสบการณ์ตั้งแปดขวบอะแต่การศึกษาเพิ่งยังไม่ถึงม สี่ น้องเป็นคนแบบไหนกันแน่ การศึกษาน้อยแต่ความรู้เยอะ <laughs> ข้อที่สอง จนมาสิบหกปี แล้วจะรวยไปอีกกี่ปีเป็นคนแบบไหนเป็นคนจนหรือเป็นคนรวย เพราะว่าตอนเกิดมานะโอ้โหพ่อแม่ ไม่มีแทบไม่มีรายได้ตอนที่น้องไปพูดบนเวทีที่วัดหนองคูข้าวจานเดียวกินกับแม่สองคน สรุปแล้วน้องเป็นคนจนหรือเป็นคนรวยกันแน่ <laughs> แต่ที่แน่ๆสิบหกปีแรกนะจน แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยรวยหรือเปล่าก็ดูเอาแล้วกันว่ารับรายได้เท่าไหร่ต่อต่อวันต่อเดือนต่อปีนะ เป็นคนแบบไหนกันแน่ช่วยให้คำตอบลุงด้วยแล้วกัน ข้อที่สาม เป็นคนสองบุคลิกหรือคนสองร่าง อยู่ข้างล่างโปงเลงโปงลงปางลาง โอ้โหอะไรก็ไม่รู้โน่นนี่นั่นนี่โน่นพอขึ้นบนเวทีปั๊บ ดุจนางพญาเอาอยู่ เขาเรียกสะกดคนดูอยู่ทุกอริยบททุกการกระทำเลย เพลงขึ้นนี่คนหยุดนิ่งสงบนิ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็เพลงขึ้นนี่คนกรูมาลุมหน้าเวทีสรุปแล้วเป็นคนแบบไหนกันแน่โปงเลงปางลางหรือเป็นนางพญา หรือเป็นคนสองร่างในเวลาเดียวกันตอบ <laughs> ข้อที่สี่ นะ เป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ช่วยเหลือสุนัขจรจัดช่วยเหลือแมวหมาอะไรเยอะแยะแต่โทษแต่เรื่องธุรกิจนะเคี้ยวสุดฤทธิ์เลยอ่ะ พ่อกรรชัยไลฟ์สดบอกขอสองแสน พ่อกรรชัยบอกให้สองแสน น้องอิงบอกสามแสนพอได้สามแสนน้องอิงบอกห้าแสนดูดีธุรกิจต่อรองบอสโจเรื่องค่าจ้างโน่นนี่นั่นสุดยอด กระทั่งกระทั่งขายวัวครั้งหนึ่งอะพ่อโจบอกว่าให้สองหมื่นห้า น้องบอกห้าหมื่นเนี่ยสรุปแล้วใจบุญหรือเคี่ยวเรื่องเงิน <laughs> เป็นคนแบบไหนกันแน่บอกลุงด้วยนะครับบอกลุงด้วย ข้อที่ห้า เป็นคนเก็บ เงินเก่ง เก็บเงินอะไรเก็บติ๊บหน้าเวทีอะเยอะแยะเก็บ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  เก็บเงินเป็นคนเก็บเงินแต่ ไม่มีเงินเก็บ ก็คือเก็บเงินได้เท่าไหร่เอาไปให้แม่หน่อยหมดเลยให้ทุกบาททุกสตางค์ปัจจุบันในบัญชีในบัญชีนี่ถ้าเปิดเผยนี่พวกเราขำกิ้งแน่เลย นะ เจ็ดหลักแน่แน่ ไม่รวมบ้านนะเงินสดในบัญชีเจ็ดหลักแน่แน่ เขาเรียก เก็บเงินแต่ไม่มีเงินเก็บเพราะที่ตัวไม่ไม่ติดเงินพกไม่กี่ร้อยขอมีอะไรก็ขอแต่แม่หมายความว่าอย่างนี้นะไม่มีเงินเก็บหมายความว่าไม่มีเงินติดตัวเยอะมากอยู่ก็หลักร้อยแค่นั้นนะที่เหลือก็คือแม่หน่อยเก็บหมด ข้อที่หก ที่เอามาถามเนี่ยน้องอิงเป็นคนแบบไหนกันแน่ หลับ ก็ได้เงิน หรือตื่นก็ได้เงิน หลับก็มีคนเอาเงินมาให้นะถึงบ้านเลยนะ เยอะมากตอนนี้ยิ่งเยอะทวีความเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าจากโน่นจากนี่ เอฟ ซี นั่นนี่นั่นนะ ตื่นโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องพูดกันนะตื่นนี่เก็บไม่ไหวเลย เก็บทุกเม็ดเก็บเห็ดทุกวันเก็บเห็ดจนไม่หมดไม่สิ้นนะครับทั้งหน้าเวทีหลังเวทีทั้ง ก่อนขึ้นเวทีทั้งอยู่บ้านนี่อู้หู ไม่ต้องลงทุนนะแต่เก็บตลอดสรุปแล้วคือ นอนหลับหรือตื่นได้เงิน ตอบด้วยนะ ข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ดน้องอิงเป็นคนแบบไหนกันแน่ เป็นคนไม่ชอบเที่ยวไหนมาไหนเลยไม่ไม่ชอบเลยอยู่กับบ้านตลอดแต่โทษ ไปทุกจังหวัดตอนนี้ <laughs> ภาคอีสานครบทุกจังหวัด สรุปแล้วเป็นคนเที่ยวหรือไม่เที่ยวเนี่ย เป็นคนไม่เที่ยวใช่ไหม แต่ไปทุกจังหวัดมันมันคืออะไร ก็ตอบเม้นมาให้ลุงหน่อยคุยขำๆนะมีคนถามไงก็เลยเอามา หาข้อมูลมาให้ว่า น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบไหนกันแน่สรุปได้ทั้งหมด เจ็ดข้อที่ลุงคิดได้ใครมีข้ออื่นก็เม้นมาด้วยนะข้อแรกอีกทีการศึกษาน้อยแต่ความรู้เยอะ ข้อที่สอง จนสิบหกปีหลังจากนี้จนหรือเปล่าไปดูเอาจนหรือรวยกันแน่นะชีวิตจนหรือรวย ข้อที่สาม เป็นคนโปงเลงปังลางหรือนางพญา เป็นคนแบบไหนตอบด้วยนะครับ ใจบุญหรือเขี้ยว ใจบุญสุนทานหรือเขี้ยวเรื่องเงินในธุรกิจ เก็บเงินเก่งแต่ไม่มีเงินติดตัวมันหมายความว่าอะไร <laughs> แล้วก็ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนทั้งหลับทั้งตื่นได้เงินจริงไหม สุดท้าย ไปเที่ยวไหน เป็นคนไม่ชอบเที่ยวไหนแต่ได้ไปทุกจังหวัด งงจริงๆน้องอิงเป็นคนแบบไหนกันแน่ช่วยตอบด้วย เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุย เพื่อไม่พลาดคลิปดีนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากดูคลิปด้วยแล้วก็มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย